สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการสั่ง ปีมานะครับ ปีรถยนต์นะครับ ก็เลย <laughs> มาแกะรีวิว ปกติผมจะสั่งของออนไลน์บ่อยมากนะครับ ก็เลย มีทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ชมกันนะครับ วันนี้ผมสั่งปีรถยนต์มา 1 ตัวกับฟิวส์นะครับฟิวส์รถยนต์นะครับ 2 ตัวนะครับ ผมก็จะมาแกะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมสั่งมาประมาณ 400 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ฟิวส์รถปีรถยนต์นะครับ ถ้าท่านไหนนะครับ ผมก็จะฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ แต่ก็นะครับ ปีรถยนต์นะครับ ถ้าท่านไหนที่นะครับ งบน้อยอย่าเอาปีรถยนต์ไปใช้กับระบบเสียงกลางแจ้ง เพราะว่าท่านไม่เน้นไมค์ท่านเน้นเปิดเพลงฟังเฉยๆ อะไรประมาณนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ประหยัดด้วยเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ท่านไม่ต้องไปซื้อคอร์สนี่ครับ เพราะว่าปีรถยนต์มันจะมี sub อยู่แล้วนะครับ มันจะมี sub ในตัวแยก sub ในตัวนะครับ ก็หาแค่อะแดปเตอร์มาใส่หม้อแปลงมาใส่นะครับ เพื่อจะแปลงไฟให้ 200 ให้มันเป็น ไฟ 12 โวลต์แค่นั้นนะครับผม ก็ใช้ได้แล้วนะครับเนี่ยผมก็จะแกะดูนะครับข้างใน มีดก็ขอบคุณพี่ทางบ้านน้องสอนะครับ ส่งมาให้ใช้นะครับ แกเล่นเครื่องเสียงนี่แหละนะครับแกก็เลยบอกว่าเอามาให้ใช้นะครับ คมดีมากนะครับ อยู่บ้านน้องสอนะครับแกะดูนะครับ ก็จะมี กล่องตัวนี้น่าจะเป็นฟิวส์นะครับ แพ็คมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่กองแกงกองแกงนะครับ มาดูฟิวส์กันก่อนครับ แพ็คฟิวส์มาไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าแพ็คแบบนี้ไม่ห่อถ้าขนส่งโยนนี่แตกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะแยกเห็นไหมครับ คือห่อนี่ก็จริงแต่ว่าไม่ใช้เทปพัน ไม่ใช้เทปพันไว้นะครับ ดีนะครับที่ไม่แตกนะครับ ตัวนี้ฟิวส์100 แอมป์นะครับ ผมจะเอามาใส่รถยนต์นะครับ เอาอีกตัวหนึ่งไปสั่งเดี๋ยว นี่นะครับผม ก็จะเว้าลาวนำนะครับผม นี่นะครับคือปีรถยนต์ไม่ใช่ <laughs> ฟิวส์รถยนต์นะครับ ผมซื้อมานี่นะแต่ตัวละ 45 บาทนะครับนี่ฟิวส์100 แอมป์คือซื้อมา 2 ตัวมาเผื่อนะครับ เพราะผมจะ เอาไว้ใช้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ต่อไฟเข้ารถยนต์นะครับ ผมจะ ติดเครื่องเสียงรถนะครับ แต่เครื่องเสียงรถนี่ จะไม่ได้ทำเยอะแต่ว่ามันต้องได้ใช้ฟิวส์นะครับ ในการ เดินสายไฟเข้าไปในรถยนต์นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูปีนะครับ ปีตัวนี้น่าจะประมาณ 300 กว่าบาทมั้ง300 หรือ 200 กว่าบาทนี่แหละนะครับ มันรวมค่าส่งแล้ว 2 อย่างนี้ทั้งฟิวส์ทั้งปีมัน 400 บาทนะครับ นะครับ ก็มาแกะกันดูนะครับ วันนี้ไม่ได้ลองเสียงให้ชมนะครับ ไม่ได้ลองเสียงให้ฟังก็จะมาแกะดูสำหรับท่านไหนที่งบน้อยนะครับ ก็ ซื้อปีรถยนต์มาใช้ได้นะครับ ถ้าท่านไหนเน้นแบบว่าเปิดเพลงนะครับ ก็ ใช้ปีรถยนต์มันจะประหยัดไม่ต้องซื้อคอร์สนะครับ ใช้แค่ปีนะครับ บางปีบางตัวมันก็จะมีปีไมค์ด้วยนะครับ มี Echo ในตัวอะไรประมาณนี้นะครับห่อมาดีนะครับ นะครับผม แกะออกนะครับ นี่นะครับปียี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ มีอะไรมาให้ด้วยนะครับ ID นะครับบัตรประกันนะครับ นะครับ แกะดูกันเลยนะครับ ปีรถยนต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับที่ยึดนะครับ ไว้ยึดกับรถนะครับ แล้วก็เป็นแจ็คนะครับ แจ็คต่อสายไฟเข้าเครื่องนะครับ นั่นเองนะครับ ราคานะครับ ผมก็สั่งตาม Lazada นะครับ สั่งใน Lazada นะครับ หรือใน Shopee ก็ได้นะครับ ท่านไหนเวลาซื้อก็ต้องดูดีนะครับ ซื้อของออนไลน์นะครับ นี่นะครับ ผมซื้อมาโอ้สวยจังเลยนะครับ สุดยอดนะครับ งานเนียนอยู่นะครับ ไม่กองแกงนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าท่านไหนที่งบน้อยก็สามารถนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูมันมีประกันไหม มันมีประกันนะครับ มีประกันนะครับ ผมก็เลยน่าจะแกะให้ดูไม่ได้ เอาแกะได้นะครับ นะครับ นี่นะครับ มันจะมีเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะเอามาเปิดเพลง เราก็แค่หาอะแดปเตอร์มาใส่อะแดปเตอร์ก็คือหม้อแปลงนะครับ จะเป็น switching แบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ 12 โวลต์นะครับนี่เอาตัวเล็กๆก็ได้นะครับ มันจะมีตัวเล็กๆขายตัวละ100กว่าบาทก็มีนะครับ เอามาต่อใส่ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ นะครับ เป็นชุดจ่ายไฟให้มันเพราะว่ามันไม่มีชุดจ่ายไฟในตัวนะครับนี่นะครับนี่มันก็จะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับเนี่ยต่อแล้วก็มาเสียบเข้าไปนะครับ นะครับ CD AUX นะครับ CAU CD แล้วก็ AUX นะครับ ก็คือสัญญาณที่เข้ามานะครับ จากโทรศัพท์มือถือนะครับ จากเครื่องเล่น USB นะครับ จากเครื่องเล่นบลูทูธเข้ามาในตัวนี้ได้นะครับ มี2 channel นะครับ สัญญาณเข้านะครับ แล้วก็มันก็จะเลือกสัญญาณได้นะครับ สมมุติเราเสียบอันนึง USB อันนึงนะครับ เสียบโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ เราจะเล่นตัวไหนกดขึ้นกดลงนะครับ เลือกจะเอา channel ไหนเหมือนปีในบ้านนะครับ เหมือนปีคาราโอเกะเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ output จะมี 3 ช่องนะครับ output จะมี 3 ช่อง กลางกับแหลมก็ 2 ช่องนี้นะครับ กลางกับแหลมก็ 2 ช่องนี้นะครับ sub bass ก็ช่องนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ มันจะเป็นคู่นะครับ sub bass คู่หนึ่งเพราะมันเป็นซ้ายขวานะครับ กลางแหลมก็เลือกเอาอะไรภาษาอังกฤษอะไรผมอ่านไม่รู้นะครับ ก็เสียบเอาเลยเสียงกลางแหลมนี่แหละสองสี่ช่องนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นคู่เป็นคู่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสเตอริโอนั่นเองนะครับผม นะครับ ทีนี้ผมจะแกะให้ดูนะครับ ว่าข้างในมันเป็นอะไรแท้หรือว่าชิปนะครับ เพราะว่าผมดูตามโฆษณาใน อะไรล่ะ ใน Lazada มันบอกว่านะครับ มันเป็นอะไรแท้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โอเค เราก็จะแกะฝาดูนะครับผม ผมก็จะมาติดรถยนต์นะครับ เพราะว่า ผมมี power อยู่แล้วนะครับ มีดอกลำโพงอยู่แล้วเอามาติดเสียงกลางฟังเบาๆครับไม่ได้ทำ sub bass นะครับ ใครจะเอาไปสั่งมาทำกลางแจ้งก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ท่านไหนที่จะเอามาเล่นใส่เครื่องเสียงกลางแจ้งนี่สั่งมานี่ผมว่าประหยัดงบนะครับ ดีกว่าท่านจะไปซื้อปี คาราโอเกะนะครับ ซึ่งมันราคาแพง แล้วมันจะได้มันไม่ โอเคนะ ถ้าถามผมว่าปีคาราโอเกะกับตัวนี้ตัวปีรถยนต์จะโอเคกว่านะครับ แค่ปีคาราโอเกะมันจะมีไมค์ให้เฉยๆ นะครับ ตัวปีแบบนี้ที่มีไมค์ก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้ไมค์จริงๆ ผมแนะนำให้ใช้มิกเซอร์นะครับ เพราะว่ามิกเซอร์มันก็มีมิกเซอร์ที่ใช้แบตเตอรี่ได้ก็มีนะครับมิกเซอร์ตัวเล็กๆ ราคาพันกว่าบาท1,000ก็มี แต่ว่ามันต้องได้ใช้ ถ้าใช้มิกเซอร์มันก็ต้องได้ใช้ ปีด้วย นะครับ หรือ cross ด้วยนะครับ ถ้าเราใช้แค่ปีรถยนต์มันก็จบนะครับ ถ้าเน้นฟังเพลงนะครับ เน้นฟังเพลงไม่ได้เน้นงานไมค์นะครับ ก็ตัวเดียวจบนะครับ นะ น่าจะผลิตที่จีนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผลิตที่ไหนนะครับผมนะครับทำไมไม่มีคำว่า make in ล่ะครับผม make in อยู่ไหนเนาะ make in make in ทำไมไม่มี make in เนาะ เป็นของไทยหรือว่าเป็นของอะไร ไม่มีสกรีนนะครับ ไม่มีสกรีนว่า make in อะไรโอ้อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่มีนะครับ ไม่มีบอกว่า make in อะไรนะครับ ไม่มีนะครับ น่าจะเป็นของไทยที่สั่งจีนผลิตนะครับ ไม่มีบอกนะครับ นี่นะครับ200กว่าบาท แต่รวมค่าส่งรวมฟิวส์ด้วยมันก็ตกไปที่นะครับ400 บาทถ้วนนะครับ รวมค่าส่งแล้ว ผมจะมาเปิดดูนะครับ ข้างในเป็นอะไรแท้หรือเปล่านะครับ ผม เอาก็เป็นสีละเอาอันนี้มันออกสิบ่ ผมแกะถูกไหมนี่ นะครับหน้าโอ้หน้ามันก็ออกด้วย ถ้าเราแกะตัวนี้หน้ามันก็จะถอดออกได้ด้วยนะฮะไม่เป็นไรเอาถอดหน้าออกก่อน ครับ จะเป็นอะไรแท้ไหมนะครับเอาแกะดูสิ นะครับ เป็นอะไรแท้นะครับผม แต่ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเป็นชิปมันจะมีรุ่นที่มันเป็นชิปด้วยนะครับ อันนี้มันเป็น IC จะเป็นอะไรธรรมดาอะไรแท้แบบนี้จะซ่อมง่ายนะครับ นี่คืออะไรแท้นะครับ แต่ถ้าเป็นชิปถามว่าเสียงดีไหมเสียงดีแต่มันจะซ่อมยากหน่อยนะครับ ปีรถยนต์ที่เสียงดีเราดูจากอะไรดูจากพวกอะไรนี่ครับอะไรมันจะเยอะมากนะครับ ถ้าปีรถยนต์ที่เสียงดีๆอันนี้ IC อะไรก็น้อยๆนะเห็นไหมมันน้อยนะมันบางมาก ปกติถ้าปีรถยนต์ที่ แพงๆเดี๋ยวผมมีปีที่ลูกค้าเอามาซ่อมอยู่เดี๋ยวผมจะยกมาให้ดูนะครับ อันนี้คือปีที่อะไหล่แท้ก็จริงแต่ว่า มันก็สมราคานะครับ ทีนี้มาดูปีที่แพงนะครับ อันผมจะเอาไส้ในปีเห็นไหมครับ มันต่างกันนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือปีที่แพงนะครับ ลูกค้าซื้อมาปีตัวนี้ลูกค้าซื้อมาประมาณ 2,000 บาทมั้งครับตัวนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะแพงๆเอามาให้ผมซ่อมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมดูอันนี้ของถูกนะเนี่ยของถูกเห็นไหมดูทีนี้ลูกค้าดู เพื่อนๆดูนี่ครับ วงจรดูแผ่นปริ้นนี่เขาเรียกว่าแผ่นปริ้นที่เป็นแผ่นวงจรครับ มันกระโหลกกะลานะครับ คือมันถูกอ่ะแผ่นปริ้นแบบนี้มันถูกนะครับ มันถูก แต่ถ้าเป็นแผ่นปริ้นแบบนี้เห็นไหมแบบแพงๆนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เกรดมันคนละเกรดเลยนะครับนี่เห็นไหม นะครับ เกรดมันคนละเกรดเลยนะครับ แล้วทีนี้มันก็ ต่างกันนะครับ ดู IC ก็รู้นะครับ IC ตัวเล็กกับตัวใหญ่เห็นไหม อันของแพง IC ตัวใหญ่นะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ ก็เลยนำมาเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถ้า ไม่นำมารีวิวเพื่อนๆบางคนก็ นะครับ ไม่รู้นะครับ เป็นอะไหล่แท้นะครับ ก็ ถ้าไหนสนใจก็ไปสั่งใน Lazada นะครับ หาเลือกดูมันมีหลายรุ่นหลายราคาอยู่นะครับ แต่ต้องดูดีๆนะครับ การซื้อของออนไลน์แต่ผมไม่ได้ลองเสียงให้ฟังนะครับ น่าจะเป็น คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ฟังนะครับ ว่าเสียงมันจะดีไหมนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียงใส่ระบบกลางแจ้งนี่แหละให้ดู ลองเบาๆนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอประกอบก่อนนะครับ ไม่รู้จะประกอบได้ไหมเนี่ยทำยังไงเนี่ย <laughs> เหมือนมันจะไม่ลงรอยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ